สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวพฤษภลัคนาพฤษภแล้วก็ราศีพฤษภนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นะคะ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปดูกันนะคะว่าพลังงานความรักสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆชาวพฤษภจะเป็นยังไง ขอไปดูความรู้สึกนะคะ คลิปนี้เราจะไปเจาะจงความรู้สึกของคนที่คุณรักนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะต้องมาดูความรู้สึกของเพื่อนๆชาวพฤษภกันก่อนว่าในตอนนี้คุณรู้สึกยังไงกับความรักบ้าง แต่ก่อนอื่นนะคะ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวพฤษภที่ชื่นชอบกลิ่นกุหลาบเป็นพิเศษเนี่ยช่องของเราก็จะมีน้ำหอมกลิ่นกุหลาบนะคะ กุหลาบแดงนะคะ แล้วก็กุหลาบขาวค่ะนะคะ กลิ่นหอมละมุนมากๆ ติดนานมากๆเลยนะคะ เอ่อเป็นเรียกว่ากลิ่นกุหลาบเนี่ยเป็นเสน่ห์แห่งมนต์ขลังเลยนะ พลังแห่งความหอมเลยนะคะ ขอเรียกว่าน้ำหอมมหาเสน่ห์ก็แล้วกันนะ ใครที่ชอบกลิ่นกุหลาบเนี่ยนะคะ รายละเอียดเราก็อยู่ใต้คลิปนะ หรือแอดไลน์ไปที่แอดมินก็ได้ค่ะ เอฟ ไอ เอ็น ห้าหกเก้าหก นะคะ คือ ไอ ดี ไลน์ นะคะอ่ะ ไปเช็คความรู้สึกของเพื่อนๆชาวพฤษภก่อนนะคะว่า คุณรู้สึกยังไงกับคนที่คุณรักอยู่ในตอนนี้ รู้สึกยังไงกับความรักของคุณนะคะ อัศวินถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ หกเหรียญ สิบไม้ อัศวินไม้ แล้วก็สองไม้เท้า ถามว่าคุณรู้สึกยังไงเหรอ จริงๆก็ต้องบอกว่าเป็น เป็นความรู้สึกที่ยังดีอยู่นะ ดีมากๆด้วย แต่ทีนี้ไม่แน่ใจนะคะว่ามีเรื่องผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นนะคะ เอ่อ สำหรับคู่ของคุณกับคุณตอนนี้เหมือนต่างคนต่างหันหลังให้กันเนาะ ต่างคนต่างหันหลังให้กัน คุณก็จะไปทางนึง เขาก็ไปทางนึง ดูเหมือนตอนนี้คุณกับเขาเนี่ย มันเหมือนมีความรู้สึกเหมือนอยู่ห่างไกลกัน ถึงแม้ว่าจะอยู่ด้วยกันนะ อยู่ด้วยกันในบ้านเดียวกันหรือ อ่า อยู่ใกล้ๆกันก็ได้ แต่ความรู้สึกเหมือนห่างไกลเนี่ย มันเหมือนไม่คุยกัน ต่างคนก็ต่างหันหลัง เชิดใส่กันนะ ต่างคนก็ต่างมีอีโก้ ถือ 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 ถือในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองว่า อ่า เราก็ถูก เขาก็ เขาก็คิดว่าเขาถูกแบบนี้ค่ะ มันก็เลยเหมือนกับว่าไม่มีการ ไม่มีการง้อกัน ซึ่งคุณเองเนี่ยแน่นอนนะคะว่าคุณไม่รู้สึกว่าคุณ คุณต้องง้อนะ ประมาณนี้ แต่ในความรู้สึกของคุณนะ คุณรู้สึกว่าเขาต้องเป็นฝ่ายมาง้อคุณ เขาต้องเป็นฝ่ายมาขอโทษคุณ เพราะอะไรคะ เพราะว่า ไม่รู้แหละว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไง แต่คุณรู้สึกว่าทุกวันนี้คุณก็ทำงาน คุณก็หาเงิน คุณก็ทุ่มเท แล้วคุณก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ ประมาณนั้นเนาะเอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณรู้สึกว่าเขาต้องมาขอโทษคุณ เขาต้องมา สารภาพผิดหรือใดๆก็แล้วแต่นะคะกับคุณ แต่ทั้งสองคนนั้นความรู้สึกของคุณนะคะ ระหว่างคุณกับคนรักนะคะ คุณยังส่องเขาอยู่ คุณยังมอง คุณยังรอเขาอยู่ energy คุณอะคุณยังรอคอยเขาอยู่ ยังรักแหละ เอาจริงๆถามว่ารู้สึกยังไงก็รู้สึกรักแหละ แล้วก็ยังรอคอยด้วย แต่เหมือนไม่สนใจกันนะคะ เหมือนไม่สนใจกัน เหมือนไม่แคร์กัน คุณรู้สึกยังไง คุณยังรู้สึกรักอยู่นะ The Lover นะคะ ยังรัก เอ่อ โอเคค่ะ Chariot ราชาไม้สี่ไม้เท้า แปดเหรียญ แล้วก็ The Empress ลึกๆในใจน่ะ คุณรักเขานะ คุณยังรอคอยการกลับมา ถ้าถามว่า อ่ะ ถามว่า เออ ความรู้สึกเนี่ย มัน มันค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะ แต่ก็ แต่ก็พยายามที่จะ มันก็ต้องไปให้ได้นะคะ รู้สึกเหมือนถ้ามีการปรับความเข้าใจกัน ในทิศทางเดียวกันอะ อ่ะ เห็น เห็น เห็นพ้องต้องกันเนี่ย มันก็ยังสามารถที่จะไปกันได้นะ ถามว่ามีปัญหา มีอุปสรรคไหม ตรงนี้มันเหมือนไม่ใช่ มัน มันเหมือนไม่ได้มีปัญหาหรือว่าอุปสรรคนะ และอย่างหนึ่งคุณทั้งสองคนเนี่ย ความรู้สึกของคุณอะนะ คือ คือ คือมันเหมือนมี มัน มันมั่นใจอะว่า เออ เดี๋ยววันนึงก็จะได้แต่งงานกันนะ เดี๋ยววันนึงก็จะได้เป็นครอบครัวเดียวกันนะ เอ่อ ขอแค่บางสิ่งบางอย่างให้มันมั่นคงก่อนในเรื่องของอาชีพการงาน การเงิน การเก็บ การเก็บเงินน่ะ การก่อร่างสร้างตัวนะคะ ให้แบบมันดูดีนะคะ แบบเหมือนกับเวลาถ้าได้แต่งงานกันเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมันดูเหมือนต้องเพียบพร้อมอะเช่นการมีบ้านมีเรือนหอหรือมีที่อยู่อาศัยที่ดูมั่นคงธุรกิจการงานดีการเงินโอเคพร้อมที่จะจัดงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกับความรู้สึกของคุณนะมันไปอยู่ตรงจุดนั้นเรียบร้อยแล้วแล้วก็พยายามทำมันอยู่พยายามที่จะทุ่มเททีนี้เนี่ยมันอาจจะมีบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่มันมันดูเหมือนหันหลังให้กันอะเออเกิดความไม่เข้าใจกันเกิดการงอนกันหรือเกิดการแบบเขาเรียกว่า อืมมันเหมือนมีทิฐิมีอีโก้ใส่กันประมาณนี้แล้วคุณก็ไม่ยอมด้วยนะคุณคุณพยายามคือคุณพยายามที่อยากจะบอกเขาว่าคุณน่ะไม่ได้ผิดนะเขาอะต้องกลับมาง้อคุณถ้าไม่อย่างนั้นน่ะถ้าไม่อย่างนั้นคุณก็จะอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆตรงเนี้ยคุณคุณไม่ได้ทำอะไรผิดประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะก็ ถ้าถามว่าคุณยังรู้สึกยังไงกับคนที่คุณรักคุณยังรักเขาอยู่นะคะแล้วก็รอที่จะให้โอกาสเขาอยู่นะ คุณอาจจะคบอยู่กับชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูหรือชาวมิถุนอาจจะเป็นชาวกรกฎนะคะหรืออาจจะเป็นชาว ธาตุธาตุอะไรธาตุดินนะธาตุดินพฤษภกันมังกรก็เป็นไปได้นะคะที่คุณคบอยู่นะหรืออาจจะเป็นธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีนก็ได้นะคะชาวพฤษภ อืมโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยไปดูความรู้สึกของเขากันว่าเขาว่ารู้สึกยังไงกับคุณ ในสองสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงเขาจะกลับมาง้อคุณไหม มันเหมือนปัญหาแล้วก็สาเหตุนั้นนะมันก็ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรใหญ่โตหรอกแต่ว่า เขาอาจจะน้อยใจคุณเขาอาจจะ อาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน อาจจะปรับเวลาไม่ได้ตรงกันอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ เออ นะคะ ไปดูความรู้สึกของเขากันนะ รู้สึกยังไงคะ สามเหรียญ เอาจริงๆนะ ก็ต้องบอกว่าเขาก็อยากจะกลับมาคุยกับคุณนะ ปรับความเข้าใจกับคุณนะ จริง เนี่ย ก็เป็นไปได้ว่าใครที่โกรธกันงอนกันไม่เข้าใจกันเนี่ย ความดีของคุณเนี่ยก็ยังคงอยู่ในความรู้สึกของเขานั่นแหละ อ่า สิ่งที่คุณและเขาเนี่ยก็ยังรักกันอยู่ แล้วก็อนาคตที่บอกว่าเออจะแต่งงานกันจะได้อยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ย มัน มันก็ยังไม่มีอะไรเข้ามาเปลี่ยนแปลง อ่า ให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมัน มันจบลง ลงไปนะ ในอนาคต อ่า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด เนี้ย มีการนะคะ มีการจะกลับมาปรับความเข้าใจมาคุยกัน เขาคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่า เพราะฉะนั้นบางทีคบกับคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ย บางทีเขาก็อาจจะเอาแต่ใจบ้างนะ ก็เป็นเรื่องปกติ แต่ที่แน่ๆ เขาก็ยังคงรักคุณนั่นแหละ อาจจะเป็นแค่พ่อแง่แม่งอนกันก็ได้นะ Chariot เหมือนกันเลย จริงๆความคิดระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมัน มันเป็นไปในทางเดียวกันเรื่องนึงก็คือเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการแต่งงาน อาจจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันคือต้อง ต้อง ต้องสู้อะ ต้องต่อสู้ แต่ทีนี้เนี่ย มันเหมือนกับ energy มัน มันประมาณว่า เอ่อ คุณอาจจะต้องการความสมบูรณ์แบบคำว่า perfectionist ต้อง อ่า ต้องมีบ้านก่อนไหม ต้องเก็บเงินให้ได้เท่านี้ก่อนไหม แล้วก็ไป เออ แบบว่าจัดงานทำพิธีอะไรให้ถูกต้องก่อนไหม อะไรเงี้ย อาจจะเป็นความคิดของคุณที่อยู่ในกฎระเบียบ แต่สำหรับเขานะคะ Chariot เขากับ Chariot คุณเนี่ยไม่เหมือนกัน Chariot ของเขาเนี่ยเป็น เป็น Chariot ที่แบบเหมือนใจร้อนอะ เหมือนใจร้อน เหมือนอยากจะไปให้เร็ว แต่ของ ของคุณอะมันเหมือนแบบ เหมือนกับการขึ้นเขาอะ เออ ค่อยๆขึ้นนะ ค่อยๆขึ้นนะ ขึ้นไปบนยอดเขา แต่ของเขามันดูเหมือนมันติดจรวดอะ แบบใช้ไฟนะคะ จิตติดจรวดแล้วก็พุ่งอะไรอย่างเงี้ย คือในความคิดของเขานะ เฮ้ย มันจะ มัน มันไม่จำเป็นต้องรอขนาดนั้นไหม มันไม่จำเป็นต้อง perfectionist หรือ perfect ขนาดนั้นไหม อะไรประมาณเนี้ย เออ นะ เขาอาจจะเป็นคนที่ใจร้อนเนาะ ไอ้เรื่องของเรื่องเนี่ยคือรักแหละ ก็ยังรักกันอยู่แหละ แต่อาจจะไม่ทันอกทันใจเขาก็ได้ เขารู้สึกยังไงกับคุณหรอ เขาก็ยังรักคุณอยู่นะ อัศวินถ้วยเนี่ยยังรู้สึกดียังรักยังมั่นคงกับคุณ เปรียบเสมือนความรักเนี่ยเขาก็ได้เลือกคุณเป็นคู่ชีวิตแล้วเนาะ แล้วเขาก็ไม่ได้คิดที่จะเลือกใครอีกนะ อยากจะ อยู่เหมือนหงส์อะนะ เอ่อ เป็นคู่ชีวิตกันไปจนแก่จนเฒ่า ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรไปด้วยกันกับคุณ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ เขาเป็นคนที่โรแมนติกนะ เป็นคนที่แบบว่าเออขับกล่อมดนตรีชอบฟังเพลงอะไรแบบนี้ค่ะ หรือบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะชอบที่จะส่งเพลงหวานๆ เพลงรักให้กับคุณ ก็แปลว่าคนนี้เป็นคนที่อารมณ์โรแมนติก แล้วก็มีแต่มีความใจร้อนเนาะ มีความใจร้อนอยากให้ คุณเนี่ยเขาเนี่ยเรียกว่าอยากให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันพัฒนาโดยเร็ว ไม่ต้องรอนู่นรอนี่รอนั่น ใจร้อน อ่ะสิบเหรียญนะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ มันดีทุกอย่างเลยนะ ความรู้สึกของเขาอะแค่ตอนนี้แค่รู้สึกงอน อาจจะมีในเรื่องของการงอนเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้น แล้วคุณก็รู้สึกว่าเขาไม่มีเหตุผลนะ ความรู้สึกของคุณนี่เขาไม่มีเหตุผล คุณก็ยึดมั่นในเหตุผลของคุณนั่นแหละว่าเออทำแบบนี้มันมันมันถูกแล้ว มันดีแล้ว มันต้องเป็นแบบนี้ ส่วนของเขาก็โอ้โหจะอะไรมากมาย จะแบบมันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้งประมาณนี้นะคะ แต่เป็นความรู้สึกที่ ขาดกันไม่ได้หรอกสิบเหรียญขึ้นมาเนี่ย เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยมีแต่ความสุขความรักความสามัคคี เอ่อ เอาใจใส่ซึ่งกันและกันคือดี เป็นความรักที่เป็นความรู้สึกที่บอกได้เลยนะคะว่า สมบูรณ์แบบมากๆนะคะ เอ่อ ในตอนนี้การที่คุณไม่พูดกับเขาหรือการที่คุณบอกว่าเออถ้า คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ผิดเนาะ แล้วเขาก็ควรจะมาขอโทษคุณ ในตอนนี้ตอนที่คุณไม่สนใจเขาเนี่ย ความรู้สึกของเขาเนี่ยเขาเจ็บปวดนะ เขาบอกว่า เอ่อ ได้โปรดเธออย่าทำอย่างนี้เลย อะไรอย่างเงี้ย อย่าไปจากเขานะ อย่าหักอกเขานะ เขาก็ทนไม่ได้เหมือนกัน เขาก็เจ็บปวดเหมือนกันนะ เขาพยายามที่จะบอกว่า เออ อย่าไปจากเขานะ อย่าหักอกเขานะ ประมาณนี้ เขาก็น่าสงสารนะ จริงๆ <laughs> แต่บางทีคุณก็อาจจะ เออ อยากให้บทเรียนกับเขา ให้เขาเนี่ยใจเย็นๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ The Lover เหมือนกัน เนี่ย เห็นไหมคะว่า ทั้งคุณและเขาอะต่างคนต่างรักกัน รักกันมากๆด้วย เชื่อเถอะว่าคุณเองก็ขาดเขาไม่ได้ เขาก็ขาดคุณไม่ได้หรอกเนี่ย The Lover เนี่ย ทั้งคุณและเขาเวลาอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขมากๆนะ มีความแฮปปี้ มีความสุข มีความรัก เอ่อ มีความหวัง ยังรักกันอยู่มากมายเลย ความรู้สึกของเขา ไพ่ The World เนี่ย อืม จริงๆเราบอกว่า มันเป็นความรู้สึกที่ดีงามนะ เหมือนกับคุณคือโลกทั้งใบของเขาเลยล่ะค่ะ ความรู้สึกของเขานะ เอ่อ เหมือนได้เลือกแล้วอะ เอ่อ สมมติว่าอันนี้คือการลอยโคมเนาะ โคมเนี่ยเยอะแยะเลยบนท้องฟ้า แต่เขาเหมือนกับตัดสินใจแล้วว่าเขาเลือกคุณ เขาเลือกโคมเนี้ย โคมอันเนี้ย เขารู้สึกว่าโคมอันเนี้ยเป็น เป็นโคมที่สวยงามสำหรับเขา เป็นโลกของเขา อาจจะมีผู้คนมากมายนะบนโลกใบนี้ แต่เขาเลือกคุณแล้วความรู้สึกแบบนั้นนะ ที่ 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 เอ่อ เกิดขึ้นกับคุณนะคะ เขารักคุณค่ะ แล้วก็มีคุณเพียงคนเดียวเท่านั้น แล้วเขารู้สึกเขาเลือกคุณไปเรียบร้อยแล้ว คุณคือโลกทั้งใบของเขาแล้วล่ะตอนนี้ เอ่อ ความรู้สึกนะ สิ่งที่เขากลัวที่สุดตอนนี้ ถ้าคุณกับเขาไม่ได้คุยกันนะคะ ถ้าคุณกับเขาไม่ได้คุยกัน สิ่งที่เขากลัวที่สุดนั่นก็คือ คือกลัวคุณเนี่ยแอบไปมีคนอื่น กลัวคุณแอบไปคุยกับคนอื่น กลัวคุณไปพิจารณาคนอื่น กลัวคุณไม่ซื่อสัตย์กับเขา อันนี้เขาเกิดความกลัวแล้วนะ เพราะฉะนั้นในสองสัปดาห์นี้บอกได้เลยว่าถ้าเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นนะ แน่นอนค่ะ เขา จะกลับมา หาคุณ กลับมาพูดคุย กลับมาปรับความเข้าใจนะคะ กลับมาเพราะกลัวที่จะสูญเสียคุณไปเหมือนกันแหละเนี่ย เนี่ย กลัวที่จะสูญเสียคุณไปเหมือนกัน เนาะ เขาก็หัวค่อนข้างที่จะหัวดื้อใจร้อนนิดนึงแหละ อืม อ่า เขารู้สึกยังไงกับคุณหรอ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ คำไหนคำนั้น เก่งแกร่ง ถ้าพูดอะไรออกมาเนี่ย เปลี่ยนใจยากมากเลยนะ เป็นคนกล้าคิดกล้าตัดสินใจ เป็นคนแบบมีอีโก้ อ่ะ เขาก็ เขาก็ว่าเขามีอีโก้แล้วนะ แต่คุณเนี่ยเหนือกว่าเขาเยอะเลย เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกถ้าเขาจะกลับมาหาคุณแล้วก็ยอม ยอมขอโทษ แล้วก็ยอมอยู่ในทิศทางหรือเงื่อนไขที่คุณได้ตั้งเอาไว้ คือบางทีก็อาจจะปราบพยศเขานะคะ คุณเนี่ยสามารถที่จะปราบพยศเขาได้นะ เพื่อนๆชาวพฤษภจริงๆ อ่ะ ไปดูกันสักนิดนึงนะคะว่าตอนนี้ ถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ถ้าเขาบอกคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ Justice เอ่อ เอ่อ คือจริงๆก็อยากจะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองด้วยนั่นแหละ <laughs> มันเหมือนกับว่าการที่คุณ ใช้ความคิดของคุณทุกอย่างเนี่ยตัดสิน แล้วก็บอกว่าเขาผิด เนี่ย บอกว่าเขาไม่ ไม่รับฟังความคิดเห็นของเขาเนี่ย เขาอยากจะถามว่าช่วยรับฟังความคิดเห็นของเขาหน่อยได้ไหม เดินคนละครึ่งทางได้ไหม ถ้าสมมุติว่า เอ่อ ถ้าสมมุติว่า ในความคิดของคุณเนี่ย คุณบอกว่ามันถ้ามันเป็นแถบมาได้เนาะ มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ อยากให้คุณหยุดความคิดของคุณไว้สักประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม พิจารณาความคิดของเขาสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม แค่นี้เขาก็ถือว่าเป็นความยุติธรรมแล้ว คือเขาไม่ต้องการครึ่งนะ ถ้าจริงๆไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย เขาต้องการความยุติธรรมครึ่งหนึ่งเนี่ย เราควรอยู่ที่จะอยู่ตรงจุดกึ่งกลาง แต่สำหรับเขาอะ เขาขอแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้คุณยอมรับฟังแล้วก็พิจารณาความคิดของเขาสักนิดหนึ่ง อ่ะ เนี่ยเขาอยากจะบอกกับคุณแบบนี้นะคะ คุณก็รู้นี่ว่าเขาไปไหนไม่รอดหรอก <laughs> โอเคไหม คือในการง้อกันในการงอนกันตรงนี้คุณรู้อยู่แล้วว่าเขาไปไหนไม่รอดหรอกเดี๋ยวเขาก็กลับมา คุณรู้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็เลย คุณก็เลยแบบ ยิ่งแข็งใส่เขาอะไม่ง้อเขาไม่สนใจความรู้สึกของเขา เขาก็น้อยใจนะ เขาก็บอกว่าเขาก็น้อยใจนะ แต่สุดท้ายแล้ว สามเหรียญแล้วก็สามเหรียญ สุดท้ายแล้วก็ต้องกลับมาคุยกัน คือเขาอยากจะบอกว่าเขาไม่ปล่อยให้ต้นรักตัวนี้เหี่ยวเฉาหรอกค่ะ นะ จะต้องมีการกลับมาพูดคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่อย่างน้อยๆช่วยฟังความคิดเห็นของเขาสักนิดนึง ก็ยังไปกันต่อ เขาบอกคุณว่าเขาถึงจะงอนกันถึงจะโกรธกันนะ เขาก็ไม่มีทางปล่อยมือให้กับความสัมพันธ์นี้นะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ เอ่อ มันมั่นคงอะ มั่นคงกับความรักครั้งนี้มาก แล้วก็เชื่อว่าเราทั้งสองคนคุณกับเขานะคะ ยังไปกันต่อได้อีกยาวไกล เอ่อ ไม่มีความคิดที่จะจบความสัมพันธ์หรือเลิก หรือเลิกกันเลยในความคิดของเขานะในตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณ แต่ตอนนี้เขาค่อนข้างเครียดแหละ ค่อนข้างที่จะเครียด คิดเยอะ แล้วก็คิดมาก อยากให้คุณได้รู้ว่าเขาแคร์นะ แล้วเขาก็เครียด เขาคิดมากด้วย คือจริงๆตอนนี้การที่เขาไม่ได้ ไม่ได้ส่งข่าวมา การที่เขาไม่ได้คุยกับคุณ เขาก็แค่อยากอยู่กับตัวเอง ปลดปล่อยความเครียด ปรับ energy ของตัวเอง ปรับพลังงานของตัวเองเนี่ย ให้มัน ให้มันดีแค่นั้นเองนะคะ อ่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของเพื่อนๆ ชาวพฤษภนะคะ ความรักของคุณ ถ้าสถานการณ์ตรง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะได้มีการปรับความความเข้าใจกัน แล้วก็ขอให้คุณพิจารณาความคิดของเขาด้วย ไอเดียความคิดเห็นของเขาด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดเราก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ